สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ของเรา วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องรถมือสองสำหรับคนที่อยากซื้อรถใช้งานดี ราคาน่ารัก และปลอดภัยค่ะ เราจะเล่าทั้งเทคนิคการเช็คสภาพรถ คำแนะนำเรื่องการโอนเงิน และเรื่องเล็กๆ น้อยๆ ที่ผู้ซื้อรถมือสองหลายคนมักพลาดกันค่ะ ส่วนที่ 1 การเลือกซื้อรถมือสอง เลือกรถตามงบและการใช้งานจริง สังเกตสภาพตัวถัง เครื่องยนต์ ช่วงล่าง ทำความเข้าใจเอกสารรถ เล่มทะเบียน ชุดโอน ภาษี แนะนำการขับทดสอบจริง เสริมคำแนะนำว่า รถบางคันลงรูปน้อย ก็อย่าเพิ่งตกใจ ให้โทรสอบถามเจ้าของเพิ่มเติมค่ะ ส่วนที่ 2 เรื่องเกียร์และเครื่องยนต์ เกียร์ธรรมดา versus เกียร์ออโต้ เครื่องดีเซล versus เบนซิน เคล็ดลับเช็คน้ำมันเครื่อง ความร้อน ควันไอเสีย เล่าตัวอย่างรถราคาหลักหมื่นที่คุ้มค่าในตลาด ส่วนที่ 3 การเงินและความปลอดภัย การต่อรองราคาอย่างฉลาด วิธีการโอนเงินปลอดภัย เช่น ธนาคารที่น่าเชื่อถือ ไม่โอนล่วงหน้าเกินไป ใช้มัดจำขั้นต่ำ แนะนำให้ทำสัญญาง่ายๆ หรือมีพยานเวลามัดจำ ส่วนที่ 4 เคล็ดลับเล็กๆ น้อยๆ ที่หลายคนมองข้าม การตรวจสอบประวัติรถย้อนหลัง เช็คประกันภัยและภาษี แนะนำแอป และเว็บไซต์สำหรับเช็คข้อมูลรถมือสอง เล่าตัวอย่างประสบการณ์จริงของคนซื้อรถมือสอง Outro 1 นาที และนี่ก็เป็นคำแนะนำเบื้องต้นสำหรับคนที่สนใจรถมือสองนะคะ อย่าลืมว่าการซื้อรถมือสองไม่ใช่เรื่องยาก ถ้าเรารู้จักตรวจสอบและใช้ความรอบคอบค่ะ ขอบคุณที่ฟังพอดแคสต์ของเรา แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า อย่าลืมติดตามข่าวสารรถมือสอง และเคล็ดลับดีๆ จากเรานะคะ สวัสดีค่ะ